สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดเมนูแกงอ่อมหมูครับ นี่มีหมู ผัก นี่ผักเฮา ขาดบ่ได้เลยครับนี่ พริกแกงเรา ใส่หมูลงไป นี่ ใส่บักเขือ เห็ด ลงไปครับ สูตรบ่ตายตัวเด้อพี่น้อง <coughs> ผักไผมักแนวใดก็ใส่เอาเด้อ แกงอ่อม สูตรไม่ตายตัว แล้วแต่คนชอบ ถ้ามันแห้งแล้วก็เติมน้ำลงไปครับ อ่า นี่ก็ปรุงเรียบร้อยเลยพี่น้อง ถ่ายบ่ทันดอก แกงอ่อม
ใส่เข้าไปเนาะ
เดี๋ยวแล้วละ เครื่องปรุงก็ <coughs> เกลือ ชูรส รสดี ปลาแดก เก่า
ลงปลาร้าค่ะ
แล้วก็ เรียบร้อยเนาะแกงอ่อม อ่อมหมู เมนูแซ่บๆบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง แค่นี้แหละครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ